คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของวงการกีฬาไทยนะครับตลอดระยะเวลากว่า 18 ปีที่ผ่านมาเราได้เห็นวงการกีฬาไทยพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยซึ่งกองทุนกีฬาครับก็ได้มีการสานต่อความสำเร็จของวงการกีฬาไทยนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรยังไงบ้างติดตามกันครับในร่วมส่งเสริมกีฬาไทยไปกับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับ
อืม อืม
ร่วมส่งเสริมกีฬาไทยไปกับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าหนึ่งในผู้ที่อยู่เบื้องหลังวงการกีฬาไทยนะครับก็คือกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติหรือกองทุนกีฬาซึ่งวัตถุประสงค์นะครับของกองทุนกีฬาหลักๆเลยนะครับก็คือการมุ่งส่งเสริมกองทุนกีฬากองมุ่งส่งเสริมนักกีฬานะครับพัฒนาบุคลากรการจัดซื้ออุปกรณ์ที่ทันสมัยก้าวทันโลกตลอดจนการดูแลด้านการรักษาพยาบาลและสนับสนุนทุนการศึกษานะครับให้กีฬาเป็นเครื่องมือในการสร้างคนและสร้างชาติครับสำหรับการดูแลนักกีฬา1คนนะครับกองทุนกีฬาจะช่วยสนับสนุนตั้งแต่การเก็บตัวฝึกซ้อมในระดับจังหวัดจนกระทั่งฝีมือนะครับมีฝีมือมากขึ้นก็เข้าสู่การแข่งขันระดับประเทศซึ่งถือว่ากองทุนกีฬานะครับเป็นหน่วยงานหลักในการที่ส่งตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งในระดับนานาชาติครับและในทุกๆ ครั้งนะครับหลังจบการแข่งขันมหกรรมกีฬาใดๆการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท.ครับก็จะมีการประชุมนะครับเพื่อสรุปผลงานเป็นไปตามเป้าหมายที่มีการคาดหวังไว้หรือไม่เพื่อทำการวิเคราะห์และตีโจทย์หลังจากนั้นครับก็จะมีการวางแผนนะครับหาแนวทางพัฒนาสำหรับอนาคตซึ่งในส่วนนี้ทางกองทุนกีฬานะครับยังทำงานควบคู่ไปด้วยกันครับและนอกจากนี้ครับกองทุนกีฬานะครับเล็งเห็นถึงว่าวิทยาศาสตร์การกีฬานั้นเป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งไม่เพียงแค่ส่งเสริมเรื่องของการซื้ออุปกรณ์มาให้กับนักกีฬาใช้นะครับแต่ยังเพิ่มในส่วนของผู้เชี่ยวชาญในการเข้ามาช่วยในการดูแลคอยดูว่าสิ่งที่นักกีฬาทำนั้นประสบผลสำเร็จหรือไม่ซึ่งจะต้องมีการวิเคราะห์เชิงสถิติร่วมอยู่ด้วยครับโดยตลอดระยะเวลากว่า 18 ปีนะครับที่กองทุนกีฬายังคงเดินหน้านะครับในการผลักดันทัพนักกีฬาไทยทัพนักกีฬาทีมชาติไทยแบบไม่หยุดพักเพราะมุ่งหวังนะครับในการพัฒนากีฬาไทยให้ไปสู่สายตาของคนทั่วโลกด้วยเพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับวงการกีฬาไทยในหลายๆกีฬาเนี่ยมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเป็นที่พูดถึงในชาวต่างชาติอย่างมากด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม จริง โอ้นะ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับของกองทุนกีฬาในการส่งเสริมกีฬาไทยนั่นเองนะครับ
อืม